สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีรอบสอง ตอนนี้ลง มา คลองน้ำแล้วครับ หิมะตก หิมะตกเลยลงมา พามา เที่ยวชม คลองน้ำนี่ครับ ขาวๆเป็นคลองน้ำครับ ปกคลุมด้วยหิมะ เป็นน้ำแข็งเบิดแหละครับ ย่างได้แล้วครับ อยู่น้ำนี่ก็ย่างได้ละ แข็ง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ย่างเทิง หิมะแหละ ย่างเทิงน้ำแข็ง ครับ ขาวโพลนเลย ก็จะมีตั้งแต่ ตรง น้ำตกอะครับ ช่องขาวๆ สิมี น้ำไหลได้แน่ ใต้พื้นนี่น้ำก็ไหลได้แล้วครับ ทั้งพื้นที่ผมย่างอยู่นี่ ภูเขางาม ย่างเที่ยวข้ามเขามือ ตกบวกน้ำบ่ โขดหินก็งามครับ นี่เป็น อุ้ย คล้ายๆ หม่องท่องเที่ยว อู้ แตก แตกโบ๊ะนึง เหยียบใกล้ๆ ดิน ใกล้ๆ หิน นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นโขดหิน งามครับ ทั้งเทิงก็สิเป็นปูนที่เป็นน้ำตก น้ำตกลงมา น้ำแข็งลั่นแล้ว ลั่นโปะ ลั่นโปะแล้ว ใกล้โขดหินนะครับ ตรงใกล้ๆ โขดหินก็สิบาง หนาว หิมะแห้งๆบ่ได้ย่างมาลงมาชมดอกเทื่อ ข้าตาหนาวยังบ่ลึงหนาว อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องป้องกันความหนาวยังบ่พร้อมครับ ตอนนี้ พร้อมแล้ว ย่างลงมากะบ่ค่อยหนาวปานใดก็สิหนาวซ่าตั้งแต่หน้าแหน่จักหน่อย แต่ว่า ในนี่ก็สิเป็นรองเท้าครับ เนี่ย รองเท้า ใส่ กันหนาว กันน้ำกันหิมะได้อยู่ แต่ว่าปลาหลายครับ ปลามันจะขึ้นเป็นกุ้มเป็นกุ้มเลยว่าซั่นน้องลงมาเบิ่งหมู่บ้าน ช่อง ใต้ก้อนหินเนี่ย ปลาเป็นฝูงเลย เพราะมันขึ้นมาหายใจ ขึ้นมาหายใจอยู่ ช่องน้ำ นี่ครับ มองน้ำตก น้ำตกน้ำไหลลงมานี่ ปลามันก็สิออกมาร่วมกันอยู่ หม่องมีช่องหายใจ มายามมื้อคืนนะครับ มาเบิ่งยามมื้อคืนมันสิขึ้นมาเป็นฝูงเลย คืออย่างเขาถ่ายสารคดี อยู่ในแม่น้ำทะเลล่ะในน้ำทะเลในอ่าว ฝูงปลาเล็กปลาน้อยสิเต็มหนึ่ง เคยมาเบิ่งยามมื้อคืนอยู่ครับแต่ว่าบ่แม่นช่วงหน้าหนาว ป่านนี้บ่แม่นช่วงหิมะตก จะเป็นช่วง หน้าหนาวธรรมดาหิมะยังบ่ทันตก อยู่ในอ่าวหม่องน้ำเลิกๆน้ำวนหม่องน้ำตกนี่ สาดไฟลงไป ปลาเป็นฝูงเลย ปลาซิว คล้ายปลาซิวครับ ปลาขาวน้อย ตัวส่ำ นิ้วมือนี่ล่ะ ขาวเต็มงาม นะครับ นี่หม่องอ่าวน้ำตก ทั้งนั้นที่เป็นน้ำตกอะครับ น้ำที่ตกไหลลงมาจากที่สูงอะครับมันก็จะมาลงอยู่หม่องนี้หม่องนี้หม่องต่ำ มันที่เวิ้งเป็นเวิ้งอ่าวน้ำอยู่นี่ ครับทางนี้ ปู๊นแล้วครับหน้าน้ำมากมันก็จะขึ้นไปฮอดพู้นละ ทั้งตีนเขาพู้นละ ทั้งนั้นก็จะขึ้นไปฮอด เลาะๆใกล้ๆบ้านคนพู้น ถ้าผมยืนอยู่นี่ก็สิท่วมหัวแล้วครับหน้าน้ำหน้าฝน แต่ว่าตอนนี้ เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะเบิดแล้ว ครับ เดี๋ยวจะขึ้นบ้านก่อน เริ่มหนาซ่าแล้ว นี่ครับ ต้นเขา ต้นเขาก็มีแต่ต้นสนครับ ต้นสนนี่ใบสิบ่ร่วง ที่เหลือแต่ต้นสนละ ที่ใบบ่ร่วงน้ำเขายังเขียวอยู่คือเก่าหิมะมากกันยังเขียวคือเก่า ต้นไม้ ชนิดอื่นก็สิ ใบร่วงเบิดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามกันครับ ให้ ช่อง YouTube น้องใหม่ ลูกพ่อแลในต่างแดน โดยหนุ่มชายชัยภูมิ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ